ค่ะเรียนท่านผอ.นิพนธ์ ยงกิจนะคะผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคสารภีนะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นว่าที่ท่านดรในเร็ววันนี้นะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะแล้วก็คุณครูนะคะแล้วก็บุคลากรทุกท่านรวมทั้งคุณครูพิเศษนะคะจาก
กลางนะครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรการศึกษานะครับท่านผู้บริหารนะครับคณะครูอาจารย์และก็บุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านครับ
เป็นฝาแค่นั้นเอง แต่เนื้อในของเราอ่ะที่สารภีมันมีอยู่ตรงนี้ก็คือพวกเราทุกคน นะคะที่มีส่วนร่วมได้
เขาไม่สามารถที่จะขบวนการให้เห็นทุกเรื่องราวได้
แต่เราคิดว่าเอาถ้าค่าตรงนี้แล้วไม่เป็นไปตามนี้คุณเติมขึ้นมา อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเข้าใจผิดในมาตราการวัด แต่เด็กไป อะไรที่ไม่ส่งเสริมให้เกิดอาชีพเขาจะตั้งเป็นวิทยาลัยเทคนิคทำไมอ่ะ นี่คือเป้าหมายที่สำคัญ